กลับมาพูดคุยกันในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ในช่วงนี้นะคะเป็นประจำค่ะที่เราจะนำเอาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากๆเลยทีเดียวค่ะ มาแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักนะคะ แล้วคุณผู้ชมจะได้เลือกใช้ได้นะคะ ตามปัญหาที่คุณผู้ชมมีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คนที่จะมาพูดคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ Giffarine กับเรานะคะ เธอนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ คุณจิตรานุช ลีวัชรารุ่งเจริญค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะพี่ชิงชิง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ วันนี้เราคุยกันเรื่องของน้ำมันที่มีเขาเรียกว่ามีประโยชน์คือ
ประโยชน์
ค่ะ
บางทีเราฟังน้ำมันปุ๊บเนี่ยผู้หญิงอย่างเราเนี่ย
กลัวแล้ว
ไม่เอาเลยพี่มด
กลัวนะ
ค่ะ
คือไม่ชอบเลยทั้งหน้ามันทั้งน้ำมัน
ใช
คือไม่ว่าจะมันส่วนไหนไม่เอาหมด
่
ค่ะ
ตัวบวมหน้ามันด้วยค่ะ
เลย ไม่ได้เลยนะคะ แต่วันนี้ค่ะ เราจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำมัน แต่มีประโยชน์มากๆต่อ
ค่ะ
ค่ะ
ร่างกายเรา
โอเคค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์น้ำมันที่มีประโยชน์ อย่าเพิ่งกลัวนะคะคำว่าน้ำมันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาเริ่มด้วยตัวแรกกันก่อนเลย น้ำมันปลาค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้หลายๆคนได้ยินชื่อเสียงเขามานานแล้ว
อืม ค่ะ
ตั้งแต่เด็กแล้วคุณ
ค่ะ
ค่ะ
แม่จะให้กินน้ำมันทั้งตับปลา แต่ตัวนี้ไม่เหมือน
เออ
เออใช่
กันนะน้ำมันตับปลาเฉพาะเอามาเฉพาะส่วน
เออ
แต่ว่าน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
มันปลาเนี่ยเขาเอามาจากทั้งตัวปลาเลย
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คือเอาไขมันที่มีประโยชน์ เริ่มแรกเขามายังไง เขามาจากเขาไปศึกษาชาวเอสกิโมค่ะ
ค่ะ ฮะ
ที่เขาอยู่ในเมืองหนาว
อืม โอ้โห
เขาชอบไปตกปลากิน
ค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าไปตรวจร่างกายของเขาพบตรวจเทียบกับคนในเมือง
ค่ะ
อันนู้นเขาจะเหมือนชันเมืองของเขา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ตรวจเทียบกันพบว่าระดับไขมันในเลือดของสองคนเนี่ยแตกต่างกันมาก คน
อืม
อืม
ที่อยู่ในเมืองเนี่ยตัวบวมแล้วก็ไขมันในเลือดสูงร่างกายไม่แข็ง
อา
ค่ะ
แรง แต่คนที่อยู่เมืองหนาวเขากินปลาทุกวัน
ค่ะ
ไขมันในเลือดเขาต่ำก็เลยเอามาตรวจพบืว่า
อ ม
ในน้ำมันปลาเนี่ยเขามีสารสำคัญก็คือโอเมก้า3ค่ะ เป็นกรดไข
อืมนั่นเอง
อ๋อ
มันที่มีประโยชน์
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในโอเมก้า3เนี่ยเขาก็จะแยกเป็นกรดไขมันอีก2ชนิดก็คือ DHA กับ
อืม
EPA
อา
ค่ะ DHA เขาจะมีประโยชน์ในด้านของสมอง
อืม
ตัวนี้ช่วยในการบำรุงสมองเลย
ค่ะ
เด็กๆกินได้เลย กำลังเรียนกำลังทำงานต้องใช้สมองในการคิดเนี่ยยิ่งดีเลย
จริงๆทุกคนต้องใช้
ทุกคนใช้
ใช
นะเออ
สมองทุกวัน
่เลยค่ะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็ถ้าอยากได้บำรุงสมองจะมีอีกตัวแนะนำเพิ่มควบคู่กัน ให้ทานพร้อมกับโคลิน
ค่ะ
B
อ๋
อ๋
ใช
อ่
อ อันนี้คือเน้น
ค่ะ
พัฒนาสมองไปเลย
เรื่องสมองค่ะ
ใช่ค่ะถามว่าต่างกันยังไง2ตัวนี้
ค่ะ
DHA กับโคลิน B
ค่ะ
ตัวโคลิน B เขาจะเน้นในเรื่องของสารสื่อประสาท
อา
ค่ะ
เซลล์สมองของเราเขาจะไม่ได้ติดกัน เขาจะอยู่ห่างกันมีช่องว่างนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เวลาเขาจะสื่อสารกัน เขาเหมือนการบอกต่อโทรโข่งค่ะ
อ
เหมือนเคยเล่น
อืม
า
ตอนเด็กๆไหมเรียงแถวแล้วคนหลังสุดบอกไปคน
อา
ค่ะ
ค่ะค่ะ
หน้า แต่สมองเขาจะเก่งค่ะ คนหลังสุดไปคนหน้าเขายังสื่อสารประโยคเดิมอยู่เพราะว่าเราเสริมโคลีนให้เขาทำให้เขาบอกได้
อา อืมได้ดีขึ้นค่ะ
รวดเร็วแล้วก็สื่อสารไม่ผิดพลาด
ค่ะ
ค่ะ
เสริมเข้าไป ส่วนของ DHA เขาช่วยในการบำรุงเนื้อเยื่อสมอง
อ๋อเป็นคนละส่วนกันค่ะ
บำรุงคนละส่วนกันเรียกได้ว่าถ้าได้รับควบคู่กันเนี่ยสมองจะพัฒนาได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่หมด DHA ไปละอีกตัวหนึ่ง EPA
EPA
ค่ะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของหลอดเลือด
ค่ะ
เขาได้ผลในการลดไตรกลีเซอไรด์เป็นอย่างดีเลยซึ่งไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเป็นไขมันชนิดที่ไม่ดีอีกตัวหนึ่ง
อืม อ่า ค่ะ
อืม
ค่ะ นอกจากมีไตรกลีเซอไรด์กับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี
ค่ะ
ไตรกลีเซอไรด์ลดลงไปละ แล้วหลายคนบอกว่าแล้วถ้าอยากลดคอเลสเตอรอลล่ะ
อืมค่ะ
ตัวไหนเลย
อืม
ถ้าคอเลสเตอรอลคุณสูง แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะโอไรซาอี
อ๋
อืมตัวนี้
ค่ะตัวนี้
อด้านโน้น
เลยอันนี้นะ
ใช่
ค่ะ
คะ
ตัวนี้เขามีงานวิจัยค่ะว่าช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้เป็นอย่างดีเลย
ค่ะออเรซ่าอีเป็นน้ำมันเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เป็นน้ำมันจากรำข้าวและจมูกข้าว
เออสองอย่างนะรำข้าวและจมูก
รำข้าวใช
ข้าวจมูก่ข้าว
ข้าว
คือส่วนตรงไหนรำข้าวและจมูกข้าวน้องมินรู้ไหม ตรงไหนดีไม่รู้
ไม่รู้วิธีชิงบอกน้องมาเลยบอกน้องมาเลยละกัน
เคยกินข้าวกล้องไหมเอ่ยข้าวกล้องเขาจะมีตัวสีน้ำตาลเคลือบเม็ดข้าว
กินค่ะ
ค่ะ
อยู่แต่ว่าข้าวที่ขัดมาแล้วเขาจะขาวจั๊วเลย
อืม ค่ะใช
อยากกินข้าว่ขาวๆหรือข้าวมีสี
ใช่
ถ้าคนสมัยก่อนเนี่ยกินข้าวสีๆเขาไม่ชอบเขาเรียกข้าวแดงเนอะ
อืม
เอ
ไม่มี
อ
อ๋อใช
ประโยชน์ แต่
ค่ะ
่
สรุปคนที่อยู่ในเรือนจำเขาฉลาดกว่า เพราะว่าเขาได้รับ
เออ
เขากินข้าวแดงอ๋อ
ข้าวเป็นข้าวแดงใช่
มีประโยชน์มากกว่าค่ะ
ทีนี้เราก็เลยมาศึกษากันว่าไอ้ส่วนที่เราขัดออกไปเนี่ยจริงๆแล้วมีประโยชน์อย่างมากเลย
ค่ะ อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าจมูกข้าว
จมูกข้าวค่ะ
อืม
ถ้าเห็นข้าวที่ขัดสีมาสีขาวๆเขาจะเป็นลักษณะปลายแหลม มี
ค่ะ
ค่ะ
ติ่งเหมือนช่องว่างอะไรหายไปช่องหนึ่งก็คือ
แหว่งไปหน่อย
นิดนึง
ใช่ค่ะ ก็คือส่วนตัวนั้นจมูกข้าวจะหายไปเรียกได้ว่าที่เรา
อ่า อ๋อ
อ๋อ
กินทุกวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแป้งเนาะ
ก็คือที่
อุ้ยโอ
ใช
เรากิน้เอาที่มีประโยชน์ออกไปทั้งหมดกิน
่ ใช่
ใช่
ของไม่มีประโยชน์
กินแต่แป้ง
ค่ะ
เออ
เข้าไป
กินแต่แป้งเข้าไป
ของที่มีประโยชน์ก็ให้หมูกินอย่างเงี้ย
โอ้ย ค่ะ ทีนี้พอเราเริ่มรู้ประโยชน์ของมันแล้ว
เออ
เราก็เริ่มจะกินมันแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้ากินเป็นลักษณะข้าวเปลือกเราก็กินยากเนอะ
เออ
โอ้
เออเราไม่ใช่ไก่
ก็เลย
ยากนะ
ใช่เราก็เลยสกัดออกมาใส่ในรูปแบบเม็ดให้ทาน
อ่า ค่ะ
ต่ออันนั้นเลย
ง่ายๆ เป็นตัวโอไรซ่าอีตัวนี้ทานพร้อม
อืมค่ะ
อืม
อาหารได้เลยวันละ 1-2 เม็ดกำลังดี
ค่ะเจ้าน้ำมันโอเรซ่าอีเนี่ยค่ะน้องจริงๆคะเขามีกลไกในการลดไขมันแบบ
อืม
ค่ะ
ที่ไม่ดีถูกไหมเออ
ใช่ค่ะ ก็คือเล่าให้ฟังก่อนว่าไขมันน่ะ
ค่ะ
คอเลสเตอรอลเนี่ยจะมีอยู่อีก 2 ชนิดแบ่งอีก
ค่ะ
เขาจะเป็น HDL กับ LDL HDL จะเป็น
ค่ะ
High Density LDL
อืม
ค่ะ
เป็น Low Density
อืม
อืม
ตัวที่ไม่ดีก็คือ L
อ่า
Low Density ไม่ดียังไง
อืม
นึกถึงไขมันถ้าน้ำหนักเท่ากัน
ค่ะ
อืม
ไขมันเขาจะเหมือนลักษณะเป็นเหมือนลูกโป่งที่พองได้
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเขาน้ำหนักเท่ากัน
อืม
ลูกโป่งที่สูบกับยังไม่สูบ นึกสภาพถ้าสูบแล้วมันจะพองแล้วมันใหญ่
ค่ะ
ถ้าเกิดมันไหลเวียนในเส้นเลือดเรา
ค่ะ
เส้นเลือดเราหัวใจเขาสูบฉีดเลือดไปอยู่แล้ว
อืม
ถ้าตัวมันใหญ่มันก็ยิ่งไปขวางหลอดเลือดเรา
มันก็ติด
ว่ายน้ำไม่สะดวกแต่ถ้าเล็กปุ๊บมันพอโดนดันปุ๊บมันก็จะไหลคล่อง
อืม อ่า ไหลเร็ว
เพราะว่ามันเล็กกว่าช่องหลอดเลือด
ค่ะ
หลอดเลือดอ่าค่ะ
เรา ทีนี้พอยิ่ง LDL หรือไขมันที่ใหญ่ๆเนี่ยมากองกัน มันก็จะไปเกิดพลักตกตะกอนอยู่ตรงนั้นไปอุด
มันก็อุด
อู้ตาย
ใช่ค่ะ
อ
แล้ว
ทำให้รูที่ส่งเล็กลงก็คือเกิ
ืม เลือดมันก็ไหลไม่ได้อย่างงี้ถูกไหม
ดโทษต่อร่างกาย
ค่ะ
อืมค่ะ
ตัวโอไรซาอีเขาเป็นน้ำมันที่มีประโยชน์เขาจะไปช่วยจับตัว LDL เนี่ยค่ะ ให้แบบไหลยากนักใช่ไหมฉันช่วยจับให้ไหลออกไป
ค่ะ เออแบบช่วย
เป็นตัวดัก
อย่างเงี้ย
ดัน
จับ
ใช่
แงให้ไหลไหลไหลออกไป
ค่ะถูกต้องแล้วก็ถูกขับออกจากร่างกายทำให้ลดลงค่ะ
อ่า อ๋อ เออ work นะอย่างนี้กินได้ทุกคนไหมคะ
อืมโอ้
กินได้ทุกคนเลยตัวนี้ไม่มีข้อห้าม
เจ้าตัวโอเรซาเอ
แต่แนะนำนิดนึงสำหรับคนที่กิน
อืม
พวกไฟเบอรีนหรือพวกกลูโคแมนแนนคนที่อยากลดความอ้วนด้วยเนี่ยแนะ
ค่ะ อืม พวก fat blocker อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอา
<coughs> ใช่ค่ะแนะนำให้เว้นระยะห่างในการทานนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปจับไขมันที่ดีที่เรากินเข้าไป
ค่ะ อื
เพราะจุดประสงค์ที่เรากินตัวพวกนั้นเขาอยากให้จับไขมันที่ไม่ดีเนาะก
ม อ็า
คือเว้นระยะห่างนิดนึง
เดี๋ยวจะงงไปหน่อย
ใช
ค่ะ
นะคะไอ้เจ้า
่ค่ะ
Oreza E เนี่ยค่ะสามารถทานได้ทุกวันเมื่อกี้ที่น้องชิงชิงบอกคือ
ค่ะ
2เม็ด1-2 เม็ดมีข้อห้ามอะไรบ้างไหมคะแล้วจะอ้วนไหมอะ
1-2 เม็ดพร้อมอาหาร ตัวนี้ไม่มีข้อห้ามค่ะไม่อ้วนด้วยใช่ค่ะแล้วตัวรูปแบบเม็ดตอนนี้เรายังมีเป็นรูปแบบขวดมา
ค่ะ ไม่อ้วนด้วยเออ work นะ
เอ
แนะนำด้วย
อ
อ
เป็นโอไลซ่าอีแบบขวดใช้ทำอาหารเป็นน้ำมันเลย
า เอ
ถามว่า
ติดมาได้เลยติดที่ครัวได้
อ
ถ้าเอาแบบนั้นมากินเลยได้ไหมจริงๆกินเลยก็
เลย อุ้ย
ฮะเขากินเหรอ
ไม่เป็นไรแต่ว่าคงแบบกินลำบากเนาะเป็นน้ำมันก็คือ
เออ โอ้ทำกับข้าวดีกว่านะ
แนะนำให้ทำกับทานกับข้าวบางคนอยากซื้อขวดเดียวไง แล้วมากินก็ไม่ดีก็ไม่ดีเนาะ
แล้วก็กินด้วยเงี้ยเหรอ
ไม่ควร
<laughs> ก็ซื้อแยกดีกว่า
ทุกอย่างมันก็ต้องมีแยกไหมจะประหยัดอะไร
ทำอาหารเถอะ
ค่ะ
นักหนา
ใช่แล้วค่ะตัวสำหรับทำกับข้าวเขามีข้อดียังไง
อ่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ตัวนี้เขาจะแตกต่างจากน้ำมันแน่นอนเลยแตกต่างจากน้ำมันหมูน้ำมันหมูมีกรดไข
อืม
อืม
มันอิ่มตัวค่อนข้างสูง
ค่ะ
ค่ะ
ทานแล้วอ้วนแล้วก็ให้เกิดคอเลสเตอรอลสะสมด้วย
อืม
ไขมันหมูเราเลิกใช้ไปละ
อืม
ค่ะ
มาเทียบกับน้ำมันพืชน้ำมันพืชเขา
ค่ะ
อืม
จะแตกต่างกันที่ว่าเขามีจุดก่อควันสูง
อ๋
อื
เคยได้ยินไหมคะ
ม
อ
เวลาผู้ใหญ่เขาสอนทอดอาหาร
ค่ะ
ให้ใช้น้ำมันถ้าเลือกน้ำมันพืชกับน้ำมันปาล์มนะเขาให้ใช้เลือกน้ำมันปาล์มเพราะว่าทอดอาหารแล้วเรียกอะไรทอดได้นานกว่า
อ๋
อืม
ใช้เวลาในการกรอบนานกว่า
อ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวออไรซ่าอีของเรา
ค่ะ
ถามว่าจุดก่อควันเนี่ยพอๆกับน้ำมันปาล์มเลยแต่ว่าตัวกรดไขมันเขาจะต่างกัน
ค่ะ
ตัวน้ำมันปาล์มเนี่ยจะมีไขมันอิ่มตัวที่ค่อนข้างสูงซึ่งไม่ดีแต่ว่าตัวน้ำมันรำข้าวเราเนี่ยไขมันอิ่มตัวเนี่ยต่ำมากใช่ค่ะก็คือดีกว่าแล้วนอกจากนี้จุดก่อควันสูงยังดียังไงดีตรงที่ว่าไม่ก่อให้เกิดสารที่ก่อมะเร็งด้วย
อืม ค่ะค่ะ อืม อืม อ๋
อืมไม่ดีเลย
ใช่ค่ะ
อ
คือทอดอาหารได้อร่อยแล้วก็ไม่เป็นมะเร็งด้วยค่ะ
พี่ชิงอ่า ค่ะ พี่ชิงชิงมาพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยพี่มด
เออ
ค่ะ
เราอาจจะเจอความเสี่ยงได้เวลาไปข้างนอกเราไม่รู้ว่าเขาเอาน้ำมันอะไรเนี่ยทำ
อืม ค่ะ
ใช
อาหารให้เรา
จริง
่
ทาน
อ่า
เออ
อย่างนี้จะมีวิธีการแบบว่าป้องกันหรือเสริมอะไรเข้าไปยังไงดีคะพี่ชิง
ค่ะ ก็คือมีให้เพิ่มเติมสำหรับคนที่ออกไปข้างนอกมีตัวผลิตภัณฑ์แนะนำเป็นไฟโตสเตอรอลที่ช่วยใน
อืม อื
อ๋อ
การดักจับคอเลสเตอรอล
ม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้เขาจะไปทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวหลอกในการจับคอเลสเตอรอลหลอกว่า
อืม
ค่ะ
ตัวเองเป็นคอเลสเตอรอล
ค่ะ
โครงสร้างเขาจะคล้ายๆกันหายไปแค่แบบอาจจะนิ้วหายไปนิ้วนึงถ้าเทียบเป็นคน
ค่ะ อา
หลอกกัน
นะหน้าตาเหมือนกันแต่ว่านิ้ว
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะหายไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคล้ายๆกันอา
ไปหลอกเอนไซม์ในร่างกายว่าตัวนี้คือคอเลสเตอรอลนะทีนี้เอนไซม์ในร่างกายเขาจะมีจำกัดมีเท่านี้แล้วก็ไปจับคู่กันได้เท่านี้
อืม อืม
พอที่เหลือเขาไม่ได้จับแล้วทำให้ขับถ่ายออกมาได้
อืม
อ๋
ใช
ก็คือแบบว่า
่
อ
เผื่อ
ก็
แล้วพอไป
ลดความเสี่ยง
ดูดซึมได้น้อยลงดูดซึม
ใช
อืม
คอเลสเตอรอล่ได้น้อยลงค่ะ
ค่ะแล้วพอไปจับกับไฟโตสเตอรอลหรือตัวหลอกของคอเลสเตอรอลเนี่ยจะทำให้ไฟโตสเตอรอลนี่เขาจะไม่ย่อย ไม่ถูก
อืม
อืม
ดูดซึมในร่างกายก็ขับถ่ายออกทางอุจจาระเหมือนกัน
ค่ะเออ
อืม
ค่ะ
ก็ดีนะ
ค่ะ
เรียกได้ว่า
ลดความ
เออ
ดูดซึม
เสี่ยง
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำจะเป็น fat blocker ค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้สำหรับดักจับไขมันใช้ได้สำหรับคนลดน้ำหนักด้วยนะคะหรือ
ค่ะ อืม
มื้อไหนที่กินของทอดของมันเยอะๆแนะนำให้พกติดกระเป๋าไว้เลยทานก่อนอาหาร
ค่ะ เออ
ค่ะตัวนี้เขาจะเป็นส่วนของไคโตซาน
ค่ะ
ค่ะ
สกัดจากเปลือกกุ้งเปลือกปู
อืม
ค่ะช่วยในการดักเป็นใยอาหารดักจับไขมันเป็นใยอาหารที่ละลายน้ำละลายน้ำเสร็จปุ๊บเขาจะไปห่อหุ้มไขมันเอาไว้ทำให้ร่างกายไม่ย่อยใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ให้ดูดซึม ค่ะต้องทานกี่เม็ดคะ Fat Blocker
Fat Blocker สัก 1-2 เม็ดได้เลยก่อนอาหารค่ะ
อื ม ค่ะอ้าวเมื่อกี้มีน้ำมันปลาไปแล้ว
ปลา
ค่ะ
นะ
เออ
มีโอเรซ่าอีที่เป็นแบบเม็ดไปแล้วแล้วมีโอเรซ่า
ค่ะ
Rice Bran Oil ที่เป็นแบบขวด
ขวดไว้ทำ
อืม
ที่เอาไว้แบบทำอาหาร
อาหารใช่อ๋อยังพูดไม่จบทำ
ค่ะ
ค่ะ
อาหารจริงๆเขาทำเบเกอรี่ได้ด้วยนะ
โอ้
โอ
ใช่เบเก
้
เป็นไงคะ
อรี่บางทีมีส่วนผสมของน้ำมันหรือว่าเราสามารถลดส่วนผสมของเนยลงก็ได้แล้วก็ใส่น้ำมันนี้แล้วแต่สูตรลองดู
ค่ะ อ
ก็ดีเหมือนกันเนาะ
ได้ด้วย
ืมค่ะ
ค่ะพี่ชิง
ค่ะ
อ่ะ
ชิงคะสงสัยถ้าสมมุติว่าคนที่แพ้ปลา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
สามารถทานน้ำมันปลานี่ไม่น่าจะได้ใช่ไหมคะพี่ชิงชิงมีตัวอื่นแบบเสริมแทนไหม
ใช่ค่ะก็คือไม่แนะนำก็สวิตช์ไปเป็นโอไรซ่าอีอย่างนี้ก็ได
อืม อื
อ๋อ
้ค่ะใช่สวิตช์
มค่ะ
เออ
เอา
ก็ดีเหมือนกันนะค่ะ
ค่ะหรือสำหรับคนที่ไปตรวจเลือดแล้วพบว่าคอเลสเตอรอลตัวไหนสูงคอเลสเตอรอลสูงก็เป็นโอไรซ่าอีไตรกลีเซอไรด์สูงก็เป็นน้ำมันปลาหรือว่า
ค่ะ
อืม
อืม
เลือกทานทั้งสองตัวก็ได้
ค่ะ
ค่ะแล้วก็น้ำมันปลานี่มีข้อห้ามนิดนึงสำหรับผู้ป่วยที่ทานยาต้านเกล็ดเลือด
ค่ะ
อืม
หรือยาละลายลิ่มเลือดเพราะเขาจะไปเพิ่มการไหลตัวของเลือดถ้า
ค่ะ
ค่ะ
เกิดทานแล้วเขาเรียกอะไรทานแล้วเลือดไหลดีเกินใช
เหนื่อยดีเกินเอ่ อ
ค่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
คืออาจจะไม่ดีได้
ค่ะยังเห็นมีอีกหนึ่งขวดค่ะน้ำมัน Evening Primrose ค่ะน้องซิงๆมันดีอย่างไรคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตัวนี้น้ำมัน Evening Primrose ผู้หญิงหลายคนจะต้องรู้จักแล้ว
ใช
อืม
ใช่
่
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้ทานแล้วช่วยให้ผิวสวยแล้วก็ช่วยในเรื่องของอาการก่อนมีประจำเดือนได้ด้วย
ค่ะ อืม อืมพวกอาการปวดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะตึงเต้านมหรืออาการปวดประจำเดือนอย่างเงี้ยหรืออาการหงุดหงิดจริงๆเขาก็ช่วยได้ทำให้หงุดหงิดน้อยลงไม่
ค่ะ อ๋อเหรอ
ค่ะ
เหวี่ยงไม่เหวี่ยงคุณผู้ชาย
ไม่เหวี่ยงเออ
ใช่คุณผู้ชายคนไหนมีแฟนเหวี่ยงก็ซื้อไปได้ใช่
ซื้อให้เลยค่ะ
ค่ะตัวนี้เนี่ยน้ำมัน
ค่ะ
Evening Primrose เนี่ยค่ะมันทานวันละกี่เม็ดคะแล้วมีข้อห้ามไหม
ค่ะ
อืม
ทานวันละ1-2เม็ดได้เลยค่ะก็คือข้อห้ามสำหรับคนเป็นผู้ป่วยโรคจิตลมชัก
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะก็คือห้ามนิดนึง
อาจจะห้ามนิด
ได้นิด
ค่ะแล้วก็
นึง
เดียว
ถามว่าทานตัวนี้แล้วทำให้อ้วนไหมผู้หญิงหลายคนชอบกลัว
อืม
ใช่กลัว
อ้วน
กลัวแบบ
อ้วน
หน้ามันตัวนี้ไม่มีปัญหานั้น
บวม
เออไม่มีปัญหา
ค่ะแต่ว่า
ๆค่ะ
เรื่องหน้ามันไม่มีปัญหาเรื่องอ้วนเลย
ใช่ จะทำให้หน้าชุ่มชื้นขึ้นด้วยเพราะว่าเขามีกรดไขมันชื่อว่า
อืม
GLA
โอ้โห
ค่ะ
Gamma Linolenic Acid ช่วย
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวแล้วก็ที่บอกไปช่วยลดอาการปวดก่อนมีประจำเดือนด้วย
อืม
ค่ะเรียกว่าเป็นทางเลือกเป็นน้ำมันที่
ค่ะ
ที่ดี
มีคุณภาพสำหรับดูแลเรื่องความสวยความงามแล้วก็
ค่ะ
เรื่องของผู้หญิงทั้งหลายแหละ
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมได้รับความรู้เกี่ยวกับน้ำมันที่มีประโยชน์เยอะแยะเลยนะเป็นการเปิดโลกใหม่ว่าน้ำมันเนี่ยไม่ได้ทำให้เราหน้ามันหรืออ้วนเท่านั้นนะคะมีน้ำมันดีๆอีกเพียบเลยนะคะสามารถเลือกได้จากผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
Giffarine ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะคุณจิตรานุช ลีวัชรารุ่งเจริญค่ะขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่ะพี่ชิง
สวัสดีค่
ะ
ชิง
ะ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมรายการสดหรือรายการย้อนหลังได้ที่ www.giffarinechannel.com ค่ะ
หรือต้องการตามเข้าไปคลิกไลค์เป็นแฟนกันได้เลยค่ะตามรายละเอียด Facebook ที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนะคะสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ